ถ้าคุณเป็นคนขยันแต่ยังไม่รวยอาจเป็นเพราะปัจจัยบางอย่างที่ขัดขวางความสำเร็จทางการเงินลองพิจารณาเก้าข้อต่อไปนี้เพื่อปรับปรุงแนวทางของคุณ หนึ่ง ขยันผิดที่ขยันทำงานหนักแต่ไม่ใช่งานที่ให้ผลตอบแทนสูงหรือไม่มีโอกาสเติบโตอาจต้องพิจารณาเปลี่ยนสายงานหรือพัฒนาทักษะใหม่ ขยันผิดที่หมายถึงการที่เราทำงานหนักทุ่มเทแรงกายแรงใจ แต่ไม่ได้อยู่ในงานหรือสถานการณ์ที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าหรือไม่มีโอกาสเติบโตในระยะยาวทางแก้ของคนที่ขยันผิดที่เลือกงานที่มีโอกาสเติบโต มองหางานที่ให้ค่าตอบแทนตามความสามารถและมีอนาคตพัฒนาทักษะใหม่ๆ เรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อให้มีตัวเลือกมากขึ้นในสายอาชีพกล้าลองสิ่งใหม่ ถ้างานปัจจุบันไม่มีอนาคตอาจต้องเปลี่ยนเส้นทาง เช่นย้ายงานหรือเริ่มธุรกิจเองลงทุนในตัวเองอ่านหนังสือเรียนคอร์สออนไลน์ หรือเข้าร่วมอบรมเพื่อเพิ่มโอกาสเติบโตสร้างรายได้หลายทาง นอกจากงานหลักลองมองหางานเสริม หรือลงทุน เพื่อให้มีแหล่งรายได้อื่นสรุปคือการขยันอย่างเดียว ไม่พอต้องขยันให้ถูกที่ถูกทางและถูกจังหวะด้วย สอง ไม่มีการวางแผนการเงินบางคนหาเงินได้เยอะแต่ไม่มีการบริหารการเงิน ทำให้รายได้หายไปกับค่าใช้จ่าย ที่ไม่จำเป็นหมายถึงการใช้เงินแบบไม่มีเป้าหมาย หรือระบบทำให้แม้จะมีรายได้มาก แต่ก็ไม่สามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินได้เช่นใช้เงินเดือนชนเดือนไม่มีเงินเก็บหรือเป็นหนี้โดยไม่จำเป็นวิธีแก้ไขสำหรับคนที่ไม่มีแผนการเงินทำบัญชีรายรับรายจ่ายจดบันทึกว่ารายได้มาจากไหนและเงินหายไปกับอะไรเพื่อควบคุมการใช้จ่ายการเงินออมก่อนใช้ใช้กดจ่ายให้ตัวเองก่อน เช่นออมเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทันทีที่เงินเดือนออกสอน หางกองทุนสำรองฉุกเฉิน ควรมีเงินสำรองอย่างน้อย สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนลดหนี้ที่ไม่จำเป็นจัดลำดับหนี้และหาทางปลดหนี้เช่นหยุดก่อหนี้ใหม่และจ่ายหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงก่อน เริ่มลงทุน ศึกษาการลงทุนที่เหมาะกับตัวเองเช่นกองทุนรวมหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์เพื่อให้เงินเติบโตตั้งเป้าหมายทางการเงินเช่นเก็บเงินซื้อบ้านลงทุนให้ได้หนึ่งล้านบาท หรือมีรายได้แบบ Passive Income การไม่มีแผนการเงินทำให้แม้จะขยันหาเงินมากแค่ไหนก็อาจไม่มีความมั่นคงในอนาคตการจัดการเงินอย่างมีระบบจะช่วยให้เราสร้างความ มั่งคั่งและอิสรภาพทางการเงินได้ สาม รายได้ทางเดียวการพึ่งพารายได้จากงานประจำเพียงอย่างเดียวอาจทำให้รวยได้ช้าลองมองหาวิธีสร้างรายได้เสริมเช่นการลงทุนหรือธุรกิจส่วนตัวหมายถึงการพึ่งพาแหล่งรายได้เพียงทางเดียวเช่นเงินเดือนจากงานประจำหรือรายได้จากธุรกิจแค่ช่องทางเดียวซึ่งเป็นความเสี่ยงทางการเงินสูงเพราะหากรายได้ส่วนนั้นหายไปอาจเกิดปัญหาทางการเงินได้ทันทีการมีรายได้ทางเดียวเป็นปัญหาเพราะความเสี่ยงสูงถ้าคุณพึ่งพาแค่เงินเดือนจากงานประจำแล้วเกิดตกงานธุรกิจปิดตัวหรือเศรษฐกิจแย่คุณอาจไม่มีเงินใช้ทันทีจำกัดโอกาสเติบโตทางการ เงินหากคุณมีรายได้จากทางเดียวรายได้ของคุณจะโตตามขีดจำกัดของช่องทางนั้น เช่นถ้าทำงานประจำรายได้จะขึ้นอยู่กับการขึ้นเงินเดือน หรือโบนัสเท่านั้นไม่มีอิสระทางการเงินรายได้จากทางเดียวมันก็หมายความว่าคุณต้องทำงานตลอดเวลาเพื่อให้ได้เงินแต่ถ้ามีหลายช่องทางคุณอาจมีรายได้แม้ไม่ได้ทำงานโดยตรงวิธีแก้ไขสร้างรายได้เสริมจากความสามารถของตัวเองเช่นรับงานฟรีแลนซ์ขายของออนไลน์ หรือทำคอร์สสอนในสิ่งที่ถนัดลงทุนให้เงินทำงานเช่นลงทุนในกองทุนรวมหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจอื่นๆ เพื่อให้มีรายได้แบบ Passive Income ขยายช่องทางรายได้ของธุรกิจถ้าคุณมีธุรกิจอยู่แล้วคนฉลาดยอมรับความล้มเหลว
ลองเพิ่มช่องทางเช่นเปิดขายออนไลน์ขยายไปต่างจังหวัดหรือเพิ่มสินค้าบริการใหม่ๆไม่ได้มาง่ายๆแต่ดิจิทัล
เพราะความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุดคนฉลาดรู้ว่าความสำเร็จสร้างรายได้จากสินทรัพย์ดิจิทัลการลองผิดลองถูกทุกช่องที่ล้มเหลวพวกเขาจะมองหาสาเหตุ
เช่นทำทุกครั้งที่ล้มเหลว ขายคอร์สออนไลน์
เขียนและใช้มันเป็นบทเรียน
และใช้มัน ทำบล็อกแล้วหารายได้จากโฆษณาการพึ่งพารายได้ทางเดียว
เพื่อทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปความล้มเหลว ไม่ได้หมายถึงความสามารถที่ต่ำเริ่มสร้างรายได้หลายทางเพื่อให้มีความมั่นคงทางการเงิน
เป็นความเสี่ยงสูงลอง พวกเขาเข้าใจว่าการล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าตัวเอง
และมีโอกาสเติบโตมากขึ้น
ไม่เก่ง แต่หมายถึงยังไม่พบวิธีที่ถูกต้องพวกเขาไม่ปล่อยให้ความล้มเหลว
สี่ไม่กล้าลงทุนการเก็บเงินอย่างเดียว โดยไม่ให้เงินทำงานอาจทำให้โอกาสรวยช้าลงควรศึกษาเรื่องการลงทุน
มากำหนดตัวตนของพวกเขาความล้มเหลว ช่วยให้เกิดนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์หลายสิ่งที่ยิ่งใหญ่
เพื่อให้เงินงอกเงยหมายถึงการมีเงินแต่ไม่ยอมให้เงินทำงานหรือเติบโตเพราะกลัวความเสี่ยงไม่กล้าเริ่มลงทุน
ในโลกเกิดจากความล้มเหลวเช่นหลอดไฟของโทมัส เอดิสัน หรือเทคโนโลยีของสตีฟจ็อบการล้มเหลวเกี่ยวกับการลงทุน
หรือขาดความรู้เกี่ยวกับการพวกเขากล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ
ทำให้เงินอยู่เฉยๆและเสียโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งการไม่กล้าลงทุนเป็นปัญหาเพราะเงินไม่เติบโตถ้าเก็บเงินไว้
และหาทางที่ดีกว่าพวกเขาเรียนรู้ที่จะอดทน และพยายามต่อไป ความสำเร็จมักต้องใช้เวลาและเฉยๆในบัญชีออมทรัพย์เงินจะถูกเงินที่ต้องก้าวข้ามคนฉลาดทำให้มูลค่าลดลงทุกปีพลาดโอกาส
ความล้มเหลว เป็นเพียงอุปสรรคหนึ่งที่ต้องกัดกร่อน ใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันให้
สร้างความมั่งคั่งคนที่กล้าลงทุนอย่างถูกวิธีมักสร้างความมั่งคั่งได้อย่ากลัวความล้มเหลว
พยายามต่อแทนที่จะยอมแพ้ข้อคิดที่นำไปใช้ได้ว่า
แต่จงมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง
เช่นการลงทุนในหุ้นกองทุน หรืออสังหาริมทรัพย์
ของการเดินทางสู่ความสำเร็จ
อาจให้ผลตอบแทนมากกว่าดอกเบี้ยเงินฝากหลาย
วิเคราะห์และเรียนรู้จากข้อผิดพลาดแทนที่จะปล่อยให้มันมาทำให้เราหมดกำลังใจ
เท่าต้องทำงานหนัก ไปตลอดชีวิต ถ้าไม่ลงทุนคุณต้องทำงานแลกเงินตลอดเวลาแต่ถ้าลงทุนถูกต้องเงินสามารถทำงานแทนคุณได้เช่นมีเงินปันผลค่าเช่าจากอสังหาริมทรัพย์
ลองใหม่ปรับปรุงและพัฒนาต่อไป เพราะทุกคนที่ประสบความสำเร็จต่างก็เคยล้มเหลว มาก่อนสรุปคือคนฉลาด
หรือดอกเบี้ยจากตราสารหนี้มีแค่รายยอได้ทางเดียวคนที่ไม่กล้าลงทุนมักพึ่งพารายได้จาก
ไม่ได้กลัวการล้มเหลวแต่พวกเขากลัวที่จะไม่เรียนรู้จากมัน สี่พวกเขาไม่พยายามเอาชนะทุกครั้งคนฉลาดเข้าใจว่าการชนะทุกครั้งไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด
งานประจำเพียงอย่างเดียวซึ่งเสี่ยงมากถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเช่นตกงานก็อาจ
ไม่มีเงิน
ในบางสถานการณ์การปล่อยให้คนอื่น
ใช้วิธีแก้ไขเริ่มจากการศึกษาอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์
ชนะหรือยอมรับว่าตัวเองผิดหรือเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญด้านก่อ
อาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ในระยะยาวคนฉลาดรู้ว่าการเอานะทุกครั้งไม่ได้หมายถึงความสำเร็จเสมอไปบางครั้งการยอมถอย
หาลงทุนเริ่มจากเงินน้อยๆ ทดลองลงทุนจำนวนเล็กน้อยก่อนเช่นซื้อกองทุนรวมแบบพี
หรือปล่อยให้คนอื่น
ซี เอ หรือซื้อหุ้นที่มั่นคง
ชนะอาจให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า
กระจายความเสี่ยง
ในระยะยาวพวก
อย่าทุ่มเงินทั้งหมด
เขาเลือกเวลาที่เหมาะสมในการต่อสู้ให้ลงทุนหลายๆอย่างเช่นหุ้นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ทองคำ
ลงในที่เดียว และรู้ว่าอะไรคือสิ่ง ที่ควรโฟกัสจริงๆคนฉลาดไม่พยายามเอาชนะทุกครั้ง
เปลี่ยนวิธีคิด มองว่าการลงทุนเป็นวิธีให้เงินทำงานแทนคุณไม่ใช่แค่เรื่องของกำไร
เพราะการเอาชนะ ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดเสมอไปพวกเขารู้ว่าบางครั้งการชนะในใช้เงินเย็นลงทุน
บางครั้งการชนะในการโต้เถียงหรือการแข่งขัน
ใช้เงินที่ไม่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อลดความเครียด
นอเล็กๆอาจทำให้เสียโอกาสที่ใหญ่กว่าในบางกรณีการยอมให้คนอื่น
เมื่อตลาดผันผวน หากไม่ลงทุนเงินของคุณอาจเสียมูลค่าไปเรื่อยๆการลงทุน
ชนะสามารถช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเป็นทางหนึ่ง
และเปิดโอกาสให้พวกเขา
ที่ช่วยให้คุณมีอิสรภาพทางงบ
ได้รับสิ่งที่ต้องการในอนาคตพวกเขารู้จักเลือกการต่อสู้ที่สำคัญ
ราเงินเริ่มต้นเล็กๆค่อยๆเรียนรู้แล้วคุณจะกล้าลงทุนมากขึ้น
ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องใช้พลังงานในการเอาชนะพวกเขาจะเลือกสู้ในเรื่องที่มีผลกระทบต่อเป้าหมายระยะยาวของพวกเขาหากใช้ความคิด
ห้าใช้แรงมากกว่าใช้สมองคนขยันอาจทุ่มเทแรงกายมากเกินไปแต่หากเป็นเรื่องเล็กน้อย
และวางแผนที่ดี
หรือไม่คุ้ม กับการลงทุนเวลาและอารมณ์พวกเขาจะปล่อยผ่านโดยใช้แรงน้อยลงหมายถึงการทำงานหนัก
จะสามารถสร้างรายได้ที่มากขึ้น การเอาชนะอาจทำให้เสียมิตรภาพและโอกาสและเวลาเข้าใจว่าไม่ได้ใช้กลยุทธ์วางแผนหรือพัฒนาแนวทางที่ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น
ใช้แรงกาย และเวลาอย่างเต็มที่แต่ความสัมพันธ์ ที่ดีมีค่ามากกว่าการเป็น ผู้ชนะบางครั้งการถ่อมตัวหรือยอมรับความผิดพลาดสามารถสร้างความไว้วางใจ
ส่งผลให้ต้องทำงานหนักตลอดเวลาโดยไม่มีความก้าวหน้าการใช้แรงมากกว่า
และช่วยให้พวกเขาได้รับความร่วมมือจากผู้อื่น
สมองเป็นปัญหาเพราะทำงานหนักแต่รายได้ไม่เพิ่มถ้าคุณทำงานหนัก
พวกเขาเข้าใจจิตวิทยาของมนุษย์คนส่วนใหญ่
แต่ไม่ได้พัฒนาทักษะหรือหาวิธีเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองรายได้จะยังคงอยู่เท่าเดิมเหนื่อยตลอดเวลาแต่ไม่มีเวลาให้ตัวเองคนที่ใช้แรง
ไม่ชอบถูกทำให้รู้สึกแพ้หรือผิดคนฉลาดจึงเลือกใช้วิธีโน้มน้าว หรือสร้างความร่วมมือแทนที่จะพยายามกดให้คนอื่นแพ้พวก
งอทำงานมากเกินไปอาจไม่มีเวลาพักผ่อน
เขาอาจยอมให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะเพื่อให้เกิด
หรือพัฒนาตัวเองทำให้ติดอยู่ในวงจร
ผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาวกว่าพยายามเอาชนะการทำงานหนักแต่
ของการทำตัวเองว่า
ไม่มีอนาคตเสียโอกาสในการทำงานที่ฉลาดขึ้นบางคนมัวแต่ทำงานแบบเดิมๆโดยยอมไม่หาเครื่องมือช่วยหรือปรับวิธีการทำงาน
มันคุ้มค่าหรือไม่เลือกสู้เฉพาะเรื่อง องค์ที่สำคัญจริงๆ และปล่อยวางเรื่องเล็กๆน้อยๆบางครั้งการยอมให้คนอื่น ชนะอาจเป็นกลยุทธ์
ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นร่างกายมีขีดจำกัด
ที่ฉลาดกว่าสรุปคือคนฉลาดไม่เสียเวลาพิสูจน์ว่าตัวเองถูกในทุกเรื่องแต่พวกเขามุ่งเน้นไปที่การบรรลุเป้าหมาย
ถ้าใช้แต่แรงทำงานเช่นทำโอทีเยอะๆหรือรับจ็อบหลายงานร่างกายอาจรับไม่ ไหวและสุดท้ายอาจทำให้สุขภาพแย่ลงวิธีแก้ไข
ในระยะยาว ห้าพวกเขาไม่เสียเวลากับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แทน
ให้ใช้สมองมากขึ้นโฟกัส ที่งาน
ที่จะกังวลกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมคนฉลาดจะโฟกัส
ที่ให้ผลลัพธ์สูงเลือกทำสิ่ง ที่มีผลตอบแทนสูงกว่าการแค่ใช้แรงเช่นพัฒนาทักษะที่ตลาดต้องการใช้เทคโนโลยีช่วยทำงาน
ที่สิ่ง ที่พวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาได้พวกเขาเลือกใช้พลังงานของตัวเอง
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคนฉลาดรู้ว่าพลังงาน
เช่นใช้ซอฟต์แวร์ช่วยจัดการเอกสารและเวลาของพวกเขามีค่าพวกเขาจึงเลือกใช้มันกับสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาได้แทนที่จะจมอยู่กับสิ่งที่อยู่
หรือระบบอัตโนมัติแทนการทำงานมือ มือสร้างระบบที่ทำให้เงินทำงานแทนคุณ เช่นการลงทุนการทำธุรกิจที่มีทีม
นอกเหนือการ
ช่วยหรือหารายได้แบบ Passive Income พัฒนาทักษะที่มีมูลค่าสูง เช่นเรียนรู้การลงทุนการตลาดหรือทักษะเฉพาะทางที่สามารถเพิ่มรายได้ โดยใช้แรงน้อยลงปรับแนวคิดเป็น ทำงานให้ฉลาดขึ้น มองหาวิธีที่ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น โดยใช้แรงและเวลาน้อยลงการทำงานหนักเป็นเรื่องดีแต่ถ้าอยากก้าวหน้า และมีอิสรภาพทางการเงินต้องหาวิธีทำงานให้ฉลาดขึ้นไม่ใช่แค่ขยันอย่างเดียว หก ติดอยู่ใน comfort zone บางคนขยันแต่ไม่กล้าออกจากสิ่งที่คุ้นเคย ทำให้พลาดโอกาสที่ดีขึ้น เช่นการเปลี่ยนงานหรือเริ่มธุรกิจใหม่หมายถึงการอยู่ในสถานการณ์ที่คุ้นเคยสบายใจ และไม่ต้องเผชิญความเสี่ยง หรือความท้าทายใหม่ๆ แม้รู้ว่ามีโอกาสที่ดีกว่าแต่เลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะกลัวความไม่แน่นอนการติดอยู่ใน comfort zone เป็นปัญหาเพราะไม่มีการเติบโตถ้าทำแต่สิ่งเดิมๆโดยไม่ลองสิ่งใหม่ทักษะและโอกาสในการพัฒนาตัวเองจะหยุดนิ่งเสียโอกาสที่ดีกว่าเช่นไม่กล้าเปลี่ยนงานแม้รู้ว่าที่ใหม่เงินดีกว่าหรือไม่ก่อ ล้าลงทุนเพราะกลัวขาดทุนทั้งที่มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มความมั่นคงที่คิดว่าแน่นอนอาจไม่แน่นอน เสมอไปเช่นทำงานที่เดิมมานานเพราะคิดว่าปลอดภัยแต่วันหนึ่งบริษัทอาจจนดักคนหรือเลิกจ้างทำให้ชีวิตขาดสีสันและความตื่นเต้นการใช้ชีวิตแบบเดิมซ้ำๆอาจทำให้รู้สึกเบื่อไม่มีแรงบันดาลใจและขาดเป้าหมายที่ท้าทายวิธีออกจาก comfort zone และพัฒนาตัวเองลองทำสิ่งที่แตกต่างจากเดิม เริ่มจากสิ่งเล็กๆเช่นพบปะคนใหม่ๆลองงานใหม่ หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายตัวเองเช่นเพิ่มรายได้สองเท่าภายในสามปีหรือเอ เรียนรู้ทักษะที่ช่วยให้ก้าวหน้าในงานยอมรับว่าความเสี่ยง เป็นเรื่องปกติ ไม่มีอะไรแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การไม่ทำอะไรเลยเสี่ยงกว่าการลองแล้วล้มเหลวล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่กล้าก้าวหน้า ถ้าอยู่กับคนที่พัฒนาอยู่ตลอดคุณจะได้รับแรงบันดาลใจให้เปลี่ยนแปลงตัวเองลงมือทำแม้จะรู้สึกไม่พร้อมอย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนค่อยเริ่มเพราะคุณอาจไม่มีวัน เริ่มเลยการอยู่ใน comfort zone นานเกินไปอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆลองก้าวออกจากความคุ้นเคย เพื่อให้ชีวิตเติบโตและประสบความสำเร็จมากขึ้น
เจ็ด ขาด connection บางครั้งความสำเร็จไม่ได้มาจากการขยันอย่างเดียว แต่เกิดจากการมีเครือข่ายที่ดีลองเข้าสังคม และหาคนที่สามารถช่วยให้คุณก้าวหน้าหมายถึงการไม่มีเครือข่าย หรือความสัมพันธ์กับผู้คนที่สามารถช่วยให้คุณเติบโตในด้านอาชีพการทำธุรกิจ หรือการพัฒนาตัวเองทำให้พลาดโอกาสดีๆที่อาจมาจากการรู้จักคนที่ใช่การขาด connection เป็นปัญหาเพราะเสียโอกาสทางอาชีพและธุรกิจหลายครั้งงานดีๆหรือโอกาสธุรกิจ ไม่ได้มาจากการสมัครงานหรือโฆษณาแต่เกิดจากคนแนะนำกันขาดโอกาสเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ถ้าคุณไม่มี connection กับ บอกคนที่ประสบความสำเร็จคุณอาจต้องลองผิดลองถูกเองทำให้เสียเวลาและทรัพยากร ต้องทำทุกอย่างคนเดียวคนที่มี connection สามารถขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือหรือหาหุ้นส่วนได้ง่ายกว่าพลาดโอกาสเติบโตทางการเงินเช่นถ้าคุณอยากลงทุนในธุรกิจแต่ไม่มีเครือข่ายที่ดีคุณอาจหาโอกาสร่วมลงทุน หรือที่ปรึกษาที่เหมาะสมไม่ได้การแข่งขันสูงขึ้นในโลกปัจจุบันทักษะและความสามารถสำคัญก็จริงแต่คนที่คุณรู้จักก็มีผลต่อความสำเร็จ ด้วยวิธีสร้าง connection เพื่อโอกาสที่ดีขึ้นเข้าร่วมมกลุ่ม และกิจกรรมเข้าสัมมนาอีเวนต์หรือกลุ่มออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับ สายงานหรือธุรกิจของคุณ ใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์สามารถช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับความสนใจเดียวกัน ให้ก่อนที่จะขอสร้างความสัมพันธ์ โดยช่วยเหลือผู้อื่นก่อนเช่นให้ข้อมูลดีๆหรือแนะนำสิ่ง ที่มีประโยชน์ พัฒนาทักษะการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ ฝึกพูดคุยแนะนำตัวเอง และรักษาความสัมพันธ์กับคนที่รู้จักอย่ากลัวที่จะเข้าหาคนใหม่ๆบางครั้งโอกาสดีๆเกิดขึ้นจากการกล้าทักทาย หรือพูดคุยกับคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนการมี connection ที่ดีสามารถเปิดโอกาสใหม่ๆในชีวิตและการงานได้ลองเริ่มสร้างเครือข่ายของคุณตั้งแต่วันนี้เพื่อให้โอกาสที่ดีขึ้นมาหาคุณมากขึ้น แปด ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนขยันทำงานไปวันๆโดยไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน อาจทำให้ชีวิตวนลูปลองตั้งเป้าหมาย และวางแผนเพื่อไปให้ถึงหมายถึงการใช้ชีวิต หรือทำงานไปเรื่อยๆ โดยไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน
ทำให้ขาดทิศทางไม่รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปไหน และสุดท้ายอาจไม่ได้สิ่งที่ต้องการจริงๆ การไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นปัญหาเพราะเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญเมื่อไม่มีเป้าหมายคุณอาจทำสิ่งที่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตก้าวหน้าเช่นดูซีรีส์ เล่นโซเชียล หรือทำงานไปวันๆ ไม่มีแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเอง ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ก็อาจไม่มีแรงผลักดันให้เรียนรู้หรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ พลาดโอกาสที่ดีถ้าคุณไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณอาจไม่กล้าคว้าโอกาสดีๆ เพราะไม่รู้ว่ามันจะนำไปสู่อะไรรู้สึกเคว้งคว้างและไม่มีความสุขการไม่มีทิศทางในชีวิตอาจทำให้รู้สึกเบื่อ ไม่มีความหมาย และขาดความภูมิใจในตัวเอง ไม่สามารถวางแผนการเงินนอได้ดีหากไม่มีเป้าหมายเช่นเก็บเงิน ซื้อบ้านหรือสร้างธุรกิจคุณอาจใช้เงินแบบไม่มีแบบแผนและสุดได้ ไม่มีเงินเก็บวิธีตั้งเป้าหมาย ให้ชัดเจน และทำให้สำเร็จเป้าหมายต้องชัดเจนเช่น ฉันจะเพิ่มรายได้เดือนและ หนึ่งหมื่น บาทต้องวัด ฮัดผลได้เช่นมีเงินเก็บ หนึ่งแสน บาทใน หก เดือน ต้องเป็นไปได้เช่นศึกษาการลงทุนก่อนเริ่มต้องเกี่ยวข้องกับชีวิต และความต้องการของคุณต้องมีระยะเวลากำหนด เช่น ภายในหนึ่งปีเขียนเป้าหมายออกมา จดบันทึกเป้าหมายของคุณแล้ว แยกเป็นขั้นตอนเล็กๆที่ทำได้ทันทีสร้างแผนการทำงาน วางแผนว่าต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ถึงเป้าหมาย เช่น ถ้าอยากมีรายได้เสริมอาจเริ่มจากเรียนรู้วิธีขายของออนไลน์ลงมือทำ และปรับปรุงแผนเสมอ เป้าหมายที่ดีต้องสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์และต้องลงมือทำจริงล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีเป้าหมาย อยู่กับคนที่มีเป้าหมายชัดเจน จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจมากขึ้น การไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ทำให้ชีวิตขาดทิศทางและเสียโอกาสดีๆลองเริ่มตั้งเป้าหมายให้ชัดแล้ว คุณจะพบว่าชีวิตมีพลังและความหมายมากขึ้น เก้า ทัศนคติผิดเกี่ยวกับเงินหากคุณมองว่าเงินเป็นสิ่งไม่ดีหรือกลัวความเสี่ยง อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งควรเปลี่ยนแนวคิดใหม่ และเรียนรู้วิธีบริหารเงินอย่างมีประสิทธิภาพหมายถึงความเชื่อหรือมุมมองที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเงิน ซึ่งอาจทำให้คุณจัดการการเงินผิดพลาดใช้เงินไม่เป็นหรือพลาดโอกาสในการสร้างความมั่นคงทางการเงินวิธีปรับทัศนคติเรื่องเงินให้ถูกต้องมองว่าเงินคือเครื่องมือเงินไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายหรือดีโดยตัวมันเอง แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น เรียนรู้การบริหารเงินศึกษาเรื่องการออมการลงทุน และการใช้เงินให้เกิดประโยชน์ เริ่มออม และลงทุนตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอให้รวยก่อนแค่เริ่มต้นนอเล็กๆ และสม่ำเสมอมองเงินเป็นเรื่องของโอกาส ถ้าคุณมีเงิน คุณจะมีโอกาสเลือกมากขึ้น เช่นเลือกงานที่คุณชอบหรือดูแลครอบครัวได้ดีขึ้น เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ หรือพูดคุยกับคนที่มีแนวคิดเรื่องเงินที่ดี ทัศนคติเกี่ยวกับเงินมีผลต่อชีวิตคุณมาก ถ้าคุณมีมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับเงิน คุณจะสามารถสร้างความมั่นคงทางการเงิน และมีอิสรภาพทางการเงินได้เร็วขึ้นลองสำรวจตัวเองว่าคุณกำลังติดอยู่ในข้อไหนแล้วปรับเปลี่ยน เพื่อให้ความขยันของคุณสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้น